สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาทำยำปลากระป๋องกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ หนูก็จะใช้อุปกรณ์ประมาณนี้นะคะ มะนาวค่ะ พริกนะคะที่หนูซอยมา แล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำปลานะคะ แล้วก็เป็นน้ำตาล แล้วก็เป็นผงชูรสนะคะ ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นพริกป่นนะคะ ก็เริ่มจากใส่ปลากระป๋องลงไปเลยนะ ปึ๊บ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 เลยค่ะ ใส่หมดแล้วนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำตาลนี่เข้าไป ใส่ลงไปเลยค่ะ ลงไปเลย แล้วก็ ใส่อันนี้นะคะ หอมแดงแล้วก็พริกลงไปเลย พอดีเราจะกินกับคุณแม่ก็เลยทำเย็นนะคะ แล้วก็ ใส่ น้ำปลาลงไปนะคะ บีบมะนาวลงไปนะคะ ก็เสร็จสิ้นแล้ว เราอาจจะบีบไม่ถนัดเพราะว่าจับกล้องคนเดียวนะคะ ไม่มีใครมาช่วยแบบเป็นตากล้องให้ด้วยนะ อาจจะบีบลำบากนะคะ โอเค บีบได้แล้วนะคะ แล้วก็ ใช้ ช้อนนะคะ คั่วให้เข้ากันเลยค่ะ คนๆให้เข้ากันเลย แล้วก็ใช้อย่างนี้นะคะ ปึ๊บสับสับสับปลากระป๋องให้เข้ากันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะยำปลากระป๋องแบบง่ายๆนะคะ ใครชอบขอคนละ1ไลค์นะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย